ทีมงาน ท้าวผาแดงจงโชคดี 3 2 1 ไป
ท้าวผาแดง โอ้
ฐานนิด
ที่นี่เลย
นี่เลย
เมฆมาพอดี
เอายาอยู่ใกล้ข่อยเลยเด้อข่อยเป็นโควิดเด้นะบอกเด้อ บ่เป็นตาเป็นมาเลยเด้อโควิดถ้าเป็นแล้วมันค่อยบ่แข็ง การเดินทางถือว่าดีนะครับ ถ้าเป็นบั้งไฟติดฐานพอประมาณครับไหลหรือบ่ไหลติดตาม ผมว่าติดฐานพอประมาณ ขันพันร้อยแล้วนี่บ่ออกมานี่จังสิอุ่นใจ
นี่มาโกน บ่ไหลแล้วล่ะ
กำลังไป85นึง ไหลมันไหลแล้วล่ะ
ใช่ ก่อนใหญ่ก่อนยาว
ใจรอนะครับ อดใจรอ
ฟังไฟก็หอมมาฟัง
เมฆไหลอัดนะครับเมฆไหลอัดเรื่อยๆ150ผ่านไป ไปเขาห้องมุข่อยสิเบิ่งให้ดอก มันฮ้อน มุข่อยเบิ่งแล้วจะบอกว่าเบิ่งน้ำมุข่อยก็ได้ดอก จะเห็นก้อนมุข่อยมุข่อยสิจะกาย ลังมือครับมีแต่พี่น้องแล้วเห็นก่อนห้าลังมือก็ได้
บ่ในโพล
200แล้ว
อะไรเนาะ
หายมันเห็นเด้อไอ้บงเลย
อะไรบ่เนาะ
ระวังเด้อมึงหายละมึงแต่แถวนี่ เอามาเป็นตะเงินเนี่ย ไปอยู่จังไหนคือด้านออกเนี่ย
มันเมฆ
ไปอยู่ทางไหน
มันไหลไปนำกัน
อยู่แถวนี้เหรอ เบาสิเบาอยู่
อยู่ในเมฆก็มาสิอยู่โดนเลย
มา
นี่สีฟ้ามันจะต่ำๆแล้ว สีฟ้ามันจะต่ำ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเดี๋ยว
ก็เปิดเป็นไปเห็นอยู่ได้ล่ะ
นี่ตาม โอ้เขาเจ้าซื้อ
เป็นตะเงิน อ่ะพี่มันอยู่ก้อนดำๆพี่ อ่ะตำแหน่งมา นี่จุดขาวๆน้อยๆครับโอ้นี่ห้าขวบมึงเอ้ยอดทนอยู่ดิใกล้ๆเฮาดิ ตาเป้าก็ชัดเจนนะพี่น้องเบิ้งก้อนทั้งขวาถังประปาพี่เด้อก้อนกลมๆพี่ นี่อดทนอดทนนี่นะนี่ แน่นอนแน่นอนโอ้ยเกือบเป็นเขาเกือบเป็นเขาฟอย เขาดาเดี๋ยวเป็นเขาดาวก็ขึ้นบังสูงเถอะวะ อ่ะขยับมาเนี่ยขยับมาซ้ายเนี่ยขยับมาซ้ายเนี่ยนั่นลำไม่ใช่เลยนี่ กลางก้อนนี่เด้อนี่กลางก้อนระวังต้นไม้สองต้นนี่ท่าน บ่มีมองขยับเลยบานนี่
ไปไกล
ตามลงมา มันสิหายตาม 330สูงแห้งว่างนี่